คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าแค่จะไปทำงานในแต่ละวัน มันก็เหมือนต้องแบกกรอกอารมณ์ไว้ทั้งวัน คุณไม่ได้เกลียดงาน แต่คุณเกลียดบรรยากาศในที่ทำงาน คำพูดบางคำจากเพื่อนร่วมงาน การประชดเบาๆในกลุ่มไลน์ การเพิกเฉยจากหัวหน้า หรือแค่การมองข้ามแบบเงียบๆ ทั้งหมดนั้นมันคือการบูลลี่แบบไม่ต้องใช้คำหยาบ แต่มันบาดลึกพอที่จะทำให้คุณรู้สึกไม่กล้าเป็นตัวเอง เรื่องที่คุณจะได้ฟังต่อจากนี้ เป็นเรื่องของวิน พนักงานธรรมดาที่เคยคิดจะลาออก เพราะไม่ไหวกับสภาพแวดล้อมที่บั่นทอนใจทุกวัน แต่วันหนึ่งเขาค่อยๆเปลี่ยนตัวเอง ไม่ใช่ให้เข้ากับสังคมที่บูลลี่ได้ แต่ให้ยืนอยู่กับตัวเองได้ โดยไม่หลงไปกับสิ่งที่ไม่ใช่เรา ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าที่ทำงานมันไม่ปลอดภัย เรื่องนี้คือเสียงที่คุณไม่ควรฟังคนเดียวครับ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Still Thinking Podcast Podcast ที่จะทำให้คุณมองตัวเองในมุมที่คุณอาจไม่เคยมองมาก่อน พักใจไว้ตรงนี้สักนิด แล้วค่อยๆ ฟังไปด้วยกันนะครับ ตอนเริ่มงานใหม่ วินยังเต็มไปด้วยพลังครับ เขาตื่นเช้า รีบไปก่อนเวลา เตรียมงานจนหัวหน้าต้องชม แต่พอเข้าสัปดาห์ที่สอง เขาเริ่มสังเกตว่า ทุกอย่างมันเงียบเกินไป ไม่มีใครทัก ไม่มีใครชวนกินข้าว ไม่มีแม้แต่การสบตากันเวลาคุยงาน แต่ที่เจ็บกว่านั้นคือ เวลาวินพูดอะไรในที่ประชุม จะมีบางคนแอบหัวเราะเบาๆ หรือสบตากันแล้วอมยิ้มเหมือนรู้กันบางอย่าง เขาไม่ได้คิดไปเอง มันเกิดขึ้นบ่อยเกินไป จนรู้สึกได้ มีวันหนึ่ง เขายกมือเสนอไอเดียในห้อง ไอเดียนั้นถูกปัดเบาๆว่า อืม น่าสนใจนะ ไว้ลองดูอีกทีละกัน จากนั้นอีกสิบนาที พี่อีกคนเสนอไอเดียคล้ายๆกัน แล้วทุกคนปรบมือและบอกว่าใช่เลย วินยิ้มเงียบๆ แต่ข้างในมันปวดเงียบๆเหมือนกัน วินไม่เคยคิดว่าการบูลลี่จะมาในรูปแบบของการไม่มองเห็น แต่นี่แหละคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขารู้ว่า ในที่ทำงาน บางคนไม่ต้องพูดอะไรเลย ก็สามารถทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่ควรอยู่ตรงนี้ได้แล้ว วันนั้นวินกลับบ้านนั่งลงเงียบๆ แล้วเขียนใส่กระดาษว่า ฉันไม่ผิดที่พยายาม และฉันจะไม่หยุดพยายาม แค่เพราะไม่มีใครมองเห็นวันนี้ เขายังไม่รู้จะเดินต่อยังไง แต่เขาเลือกไม่ปล่อยให้ใจพังตั้งแต่วันแรก เพราะเขารู้ว่า บางคำต้องพูดออกมา มันก็ทำร้ายได้แล้ว และเขาเองก็จะเริ่มเรียนรู้ว่า การอยู่ในที่ที่ไม่ยินดีต้อนรับ ต้องใช้พลังใจมากแค่ไหน หลังจากเหตุการณ์วันนั้น วินก็พยายามเป็นมืออาชีพให้มากขึ้น เขาเริ่มพยายามปรับตัว ฟังให้เยอะขึ้น พยายามคิดว่าบางทีเราอาจยังใหม่เกินไป จนวันหนึ่ง เขาทำโปรเจกต์ชิ้นหนึ่งเสร็จเร็วมาก หัวหน้าเรียกไปคุย พร้อมรอยยิ้มบางๆบนหน้า ดีนะ รวดเร็วดี แต่ระวังอย่าทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเธอรีบเอาหน้า วินเงียบ เขายังไม่ทันได้ดีใจที่ทำงานทัน ก็ถูกสาดด้วยคำชมแบบมีหนามเข้ามาใส่ ไม่ใช่แค่หัวหน้า แต่เพื่อนร่วมงานบางคนก็มักพูดประโยคแนวนี้เสมอ งานเธอเนียบจังเลยอะสงสัยจะว่างมาก เก่งจังเลยนะ เหมือนจะไม่มีอะไรให้เหนื่อยเลย ทำไมเธอไม่ไปช่วยทีมอื่นบ้างล่ะ ดูเหมือนจะสบายกว่าเราเยอะ วินเริ่มเข้าใจว่าคำพูดที่ฟังเหมือนชม บางทีมันคือการเหน็บที่แฝงมาในคราบของความหวังดี และที่เจ็บกว่าคำพูดคือ ความรู้สึกว่าเขาต้องซ่อนความสามารถของตัวเอง เพื่อไม่ให้คนอื่นรู้สึกไม่ดี ครั้งหนึ่ง เขาเขียนแผนโปรเจกต์ออกมาล่วงหน้าแบบละเอียด หัวหน้าถามว่า มีเวลาเขียนแผนละเอียดขนาดนี้ไม่มีงานอื่นเหรอ มันคือคำถามที่ฟังดูเฉยๆ แต่ฟังแล้วรู้สึกว่า ยิ่งทำดี ยิ่งโดนขุดให้รู้สึกผิด วินเริ่มรู้ว่า สังคมการทำงานบางที่ไม่ได้บูลลี่ด้วยคำหยาบ แต่บูลลี่ด้วยคำแซะที่ฟังดูสุภาพ และบั่นทอนเราวันละนิดจนเรารู้สึกผิดที่เป็นตัวเราเอง แต่เขาก็เริ่มทำสิ่งหนึ่ง ทุกครั้งที่เจอคำพูดแบบนั้น เขาจะถามตัวเองว่า สิ่งที่เขาพูดสะท้อนสิ่งที่ฉันเป็น หรือสะท้อนสิ่งที่เขารู้สึก คำถามนี้ช่วยให้เขาแยกตัวเองออกจากคำพูด และไม่ปล่อยให้คำแซะกลายเป็นกระจกสะท้อนคุณค่าในตัวเขา วินยังไม่เก่งเรื่องรับมือ แต่เขารู้แล้วว่าคำพูดของใครบางคนไม่ใช่สิ่งที่เราต้องเก็บไว้ในใจทุกครั้ง เขาเริ่มเลือกฟัง เริ่มเลือกเชื่อเสียงในตัวเองมากกว่าเสียงที่พูดไป เพื่อให้คนอื่นรู้สึกดีขึ้น โดยการกดคนอื่นลง มีอยู่ช่วงหนึ่ง วินพยายามเปลี่ยนตัวเองหลายอย่าง ลดการเสนอไอเดีย พูดให้น้อยลง หัวเราะตามคนอื่น แม้ไม่ขำ อยู่ให้กลืนกับคนในทีม เพื่อไม่ให้โดนมองว่าแปลก แต่ยิ่งทำแบบนั้น เขายิ่งรู้สึกว่าตัวเองหายไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง ระหว่างนั่งอยู่ในห้องประชุม มีน้องใหม่เข้ามาร่วมงาน และบังเอิญโดนคำพูดแซะจากคนเดิมๆ เหมือนที่วินเคยเจอ วินมองหน้าน้องแล้วรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่เราปล่อยให้เกิดขึ้นซ้ำ เขารู้ทันทีว่าถ้าเราเอาแต่หลบ เราก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมแบบนั้นโดยไม่ตั้งใจ วันนั้นเขากลับมาทบทวนและเขียนไว้ในสมุดว่า ฉันจะไม่ลดแสงตัวเองเพื่อทำให้คนอื่นรู้สึกสบายกับความมืดของเขา เขาเริ่มกลับมาเสนอไอเดีย เขียนอีเมลอย่างมีหลักการ พูดด้วยน้ำเสียงชัดเจน และเมื่อใครแซะ เขาไม่ตอบโต้ แต่ตอบด้วยความนิ่ง เพราะเขารู้ว่าคนที่ทำให้คุณรู้สึกผิดกับการทำดี ไม่ควรมีอำนาจเหนือใจคุณตั้งแต่แรก สิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่เขา แต่มุมที่เขาเลือกจะยืนในทีม เขาไม่พยายามเปลี่ยนคนอื่น แต่เขาเลือกจะไม่ยอมถูกลดค่าโดยไม่จำเป็น และเมื่อเขานิ่งพอ ไม่หวั่น ไม่หลบ ไม่ตอบโต้เกินจำเป็น คนในทีมก็เริ่มมองเขาด้วยสายตาที่ต่างออกไป ท้ายที่สุดเขาพบว่า บางครั้งแค่คุณไม่ร่วมเล่นเกมเดียวกัน ก็เพียงพอแล้วที่จะให้คุณเหนือกว่าทุกคำพูดบั่นทอน เขาไม่ได้เปลี่ยนเพื่อให้ทุกคนรัก เขาแค่เปลี่ยนให้ตัวเขาในกระจก ไม่รู้สึกว่าโดนหักหลังจากข้างใน คุณเคยโดนใครพูดด้วยน้ำเสียงปกติ แต่ฟังแล้วรู้สึกเหมือนโดนเฉือนในใจไหมครับ วินเคย และยังเจออยู่บ่อย เก่งจังเลยนะ ทำไมยังไม่เลื่อนตำแหน่งสักที งานเยอะขนาดนี้จะมีเวลาใช้เงินไหม เงียบๆแบบนี้คนอื่นเขาไม่กล้าเข้าหานะ รู้ตัวไหม คำพูดแบบนี้ถ้าไปเล่าให้ใครฟัง เขาอาจบอกว่าอย่าคิดมาก แต่ความจริงคือมันบั่นทอนจริงๆ เพราะมันไม่ใช่คำด่า แต่มันคือคำพูดที่ตีค่าเราโดยไม่ได้ขอ มันปั้นคำเป็นห่วง แต่หวังให้เราสงสัยตัวเอง วินใช้เวลานานกว่าจะเรียนรู้ว่า ขอบเขตที่แท้จริงในที่ทำงาน ไม่ได้อยู่ที่โต๊ะทำงานแค่ตรงไหน แต่อยู่ที่เราจะยอมให้ใครพูดถึงตัวเราได้มากแค่ไหน เขาเริ่มตั้งกฎเล็กๆ ให้กับใจตัวเองว่า ถ้าคำพูดไม่ได้ช่วยให้โต ไม่ต้องเก็บ ถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจฟัง ไม่จำเป็นต้องอธิบาย ถ้าเขาไม่รู้จักเราดีพอคำตัดสินของเขาไม่ใช่ข้อเท็จจริง วันหนึ่ง มีพี่คนหนึ่งเดินมาแซวอีกครั้ง งานเนี้ยถ้ารอดเพราะเธออยู่แหละ ถึงจะไม่น่ารอดแต่ก็รอด คราวนี้วินไม่ยิ้ม เขามองตาแล้วพูดเรียบๆว่า ผมเชื่อนะครับว่าทีมเราทำงานดี เพราะเราร่วมมือกัน ไม่ใช่เพราะใครโชคดี พี่คนนั้นเงียบไป แล้วยิ้มแบบแปลกใจนิดหน่อย และนั่นคือครั้งแรกที่วินตอบกลับ ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ แต่ด้วยขอบเขต ไม่ใช่เพื่อชนะ แต่เพื่อให้ตัวเขารู้ว่าเรามีสิทธิ์ปกป้องใจตัวเอง แม้ในที่ทำงานที่คนมักอ้างว่าแค่แซวเล่นๆ เขาไม่ได้กลายเป็นคนแข็ง แต่เขาเริ่มกล้าชัดกับสิ่งที่เขาไม่ยอมให้ใครเล่นอีก เพราะคำพูดบางคำ ถ้าเรายังหัวเราะกับมัน เราก็เท่ากับยอมให้มันอยู่กับเราได้นานกว่าที่ควร หลังจากผ่านมาหลายเดือน วินเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้น เขาไม่ได้คาดหวังว่าคนในที่ทำงานจะเข้าใจเขาทุกคนเหมือนตอนแรกอีกแล้ว แต่เขาก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองต้องรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนวันแรก ๆ เช่นกัน เขาเริ่มเรียนรู้ว่า การสร้างที่ปลอดภัยในที่ทำงานอาจไม่ใช่เรื่องของสถานที่ แต่มันคือการที่เราสร้างความมั่นคงจากข้างในได้แค่ไหน วินเริ่มเปลี่ยนสิ่งเล็กๆ เขาเริ่มกินข้าวกับคนที่เขารู้สึกสบายใจ ไม่ใช่แค่คนที่อยู่ในทีม เขาเริ่มชวนคุยเรื่องอื่นกับเพื่อนที่ไม่ใช่เรื่องงานเพื่อสร้างสายสัมพันธ์ เขาเริ่มชื่นชมคนอื่นก่อน โดยไม่ต้องรอให้ใครมาเห็นเขาก่อน และค่อยๆ มีคนเปิดใจกลับมา บางคนเริ่มคุยกับเขาดีขึ้น บางคนเลิกแซวเพราะรู้ว่าวินไม่ใช่คนที่เล่นด้วยง่าย ๆแล้ว วันหนึ่ง น้องใหม่เข้ามาทำงาน แล้วบังเอิญโดนแซวแรงๆจากพี่ในทีม วินหันไปยิ้มแล้วพูดว่า เราไม่แซวเรื่องส่วนตัวกันนะครับ เพราะมันไม่รู้ว่าอีกฝั่งเขารู้สึกยังไงจริง ๆ ทางห้องเงียบ แต่น้องคนนั้นยิ้มแล้วหันมาขอบคุณวินหลังจากเลิกประชุม วินรู้แล้วว่า เราทำให้ที่ทำงานปลอดภัยขึ้นได้ โดยไม่ต้องรอให้คนทั้งบริษัทเปลี่ยน ขอแค่เรายืนให้ชัดในสิ่งที่เราไม่ยอมรับ และอ่อนโยนพอจะปกป้องคนอื่นในแบบที่เราเคยต้องการให้ใครปกป้อง เขาไม่ได้กลายเป็นหัวหน้า แต่เขากลายเป็นคนที่ไว้ใจได้สำหรับใครอีกหลายคน เขาไม่ต้องดัง ไม่ต้องเด่น แต่เขาชัด และที่สำคัญ เขาอยู่ตรงนี้อย่างเป็นตัวเองได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าใครจะทำให้เขารู้สึกผิดที่เขาเป็นแบบนั้นอีก ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากบอกคุณว่า คุณไม่ใช่คนเดียวที่เคยรู้สึกว่าที่ทำงานไม่ปลอดภัย คุณไม่ใช่คนเดียวที่เคยกลับบ้านพร้อมคำพูดของใครบางคน ที่ฟังแล้วเหมือนไม่มีอะไร แต่กลับอยู่ในใจคุณไปทั้งคืน คุณไม่ผิดที่รู้สึก คุณไม่อ่อนแอ และคุณไม่ควรต้องฝืนยิ้มให้ใครที่กำลังบั่นทอนคุณทุกวัน สิ่งที่วินได้เรียนรู้ไม่ใช่วิธีเอาชนะคนที่บูลลี่ แต่คือ วิธีอยู่กับตัวเองโดยไม่ยอมให้ใครมาลดค่าตัวตนเราอีก เขาไม่ได้พยายามเปลี่ยนคนทั้งองค์กร เขาแค่เริ่มจาก การพูดกับตัวเองให้ดี การตั้งขอบเขตที่ชัด การเลือกอยู่กับคนที่ใจดี และการยืนหยัดในความนิ่งที่มีพลัง และสุดท้าย การเอาตัวรอดจากการบูลลี่ ไม่ใช่การหลบ ไม่ใช่การสู้กลับด้วยความเจ็บ แต่คือการยืนยันกับตัวเองว่า ฉันมีคุณค่า โดยไม่ต้องให้ใครมาตัดสิน คุณอาจเปลี่ยนที่ทำงานไม่ได้ แต่คุณเปลี่ยนวิธีอยู่ได้เสมอ และถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้ ฟังจนจบ ใจคุณแกร่งกว่าที่คิดมากครับ ขอบคุณที่ยังเชื่อว่า ความดี ความนิ่ง ความจริงใจ ยังมีที่ยืนในโลกของการทำงานที่สับสน และหวังว่าคุณจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ใครอีกคนในวันที่เขายังหามันไม่เจอ ขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่กับเรา Still Thinking และถ้าคุณชอบพอดแคสต์ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปถัดไปของเรา แล้วไว้เจอกันใหม่อีกครั้ง ตอนที่คุณอยากนั่งเงียบๆกับใครสักคน ขอบคุณครับ